สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำสรรพนามค่ะ มาเรียนพร้อมกันเลยนะคะ คำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนคำนาม คำนามเช่น นักเรียนที่เป็นคำนามสามัญ เด็กหญิงปีโป้ที่เป็นคำนามวิสามัญ ถ้าเราจะไม่เรียก นักเรียน เด็กหญิงปีโป้ เราก็สามารถเรียกด้วยคำว่า เธอ เธอเรียนอยู่ชั้นไหน นี่ นี่ช่วยหันมามองครูหน่อย ใคร ใครชื่อปีโป้คะ เห็นไหมคะ คำสรรพนามใช้เรียกแทนชื่อที่เป็นคำนามได้ด้วยนั่นเองค่ะ หน้าที่ของคำสรรพนามในประโยคนะคะ จะทำหน้าที่เหมือนคำนามเลยค่ะ คือเป็นประธาน เป็นกรรม เป็นคำเชื่อม เป็นส่วนเติมเต็ม ซึ่งรายละเอียดของหน้าที่ในประโยคนะคะ เราจะได้เรียนต่อในเรื่องโครงสร้างของประโยค ในคาบถัดๆไปค่ะ คำสรรพนามแบ่งออกเป็น 6 ชนิดค่ะ 1. คำสรรพนามแทนบุคคล หรือบุรุษสรรพนาม 2. คำสรรพนามชี้เฉพาะ หรือนิยมสรรพนาม 3. คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ หรืออนิยมสรรพนาม 4. คำสรรพนามถาม หรือปริจฉาสรรพนาม 5. คำสรรพนามแยกฝ่าย หรือวิภาคสรรพนาม 6. คำสรรพนามเชื่อมประโยค หรือ ประพันธสรรพนามค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนตอนนี้จะถูกตัดชนิดที่ 6 ออกไปนะคะ คือเขาจะให้นักเรียนไปศึกษาในชั้นเรียนต่อไป แต่ตอนนี้คุณครูคิดว่าเราควรจะเรียนไปเลยเพื่อไม่ให้กระจัดกระจายนะคะ มาดูคำสรรพนามชนิดที่ 1 ค่ะ คำสรรพนามแทนบุคคล หรือบุรุษสรรพนาม แบ่งออกเป็น 3 ชนิดค่ะ 1. สรรพนามบุรุษที่ 1 ใช้แทนผู้พูด เช่น ผม ฉัน อาตมา ข้าพเจ้า ดิฉัน 2. สรรพนามบุรุษที่สองใช้แทนผู้ฟัง เช่น เธอ คุณ ท่าน ใต้เท้า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท 3. สรรพนามบุรุษที่สามใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เช่น เขา มัน ท่าน พระองค์ ตัวอย่าง เธอจะเล่นอะไรตอนพักเที่ยง ข้อนี้คำสรรพนามคือคำว่าเธอค่ะ เธอคือคนที่เราถามที่เราคุยด้วยอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เธอจึงเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สองค่ะ เพราะว่าแทนผู้ฟังตอนนี้ที่เรากำลังคุยด้วยค่ะ อาตมาขอบิณฑบาตความดีในครั้งนี้นะโยม คำสรรพนามในข้อนี้ คือคำว่าอาตมา เป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง เพราะเป็นคำที่พระสงฆ์ใช้แทนตนเองนั่นเองค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าเด็กชายรักเรียนเพียรอ่าน คำสรรพนามในข้อนี้นะคะ คือคำว่า ข้าพระพุทธเจ้า เป็นคำที่ เราใช้แทนตนเอง เมื่อกราบทูลเจ้านายชั้นสูง หรือพระมหากษัตริย์นะคะ แทนผู้พูดจึงเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งค่ะ ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เป็นคำสรรพนามนะคะ ที่เราใช้แทนพระเจ้าแผ่นดิน ในกรณีที่เราสนทนากับพระเจ้าแผ่นดินโดยตรงค่ะ ฉันจะไปเล่นกระโดดเชือกกับผกา เขาชวนฉันไว้ เธอจะไปเล่นกับพวกเราไหมล่ะ ข้อนี้มีคำสรรพนามหลายคำนะคะ มาวิเคราะห์กันค่ะคำที่หนึ่ง ฉัน แทนผู้พูด เพราะฉะนั้นเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งค่ะ เขา แทนคนที่เรากล่าวถึงก็คือผกาที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ จึงเป็นสรรพนามบุรุษที่3ค่ะ ตอนนี้เรากำลังคุยอยู่กับเธอนะคะ เราจะชวนเธอไปเล่น เธอในที่นี้นะคะ จะเป็นสรรพนามบุรุษที่2ค่ะ เพราะเป็นคนที่เรากำลังคุยด้วยเป็นผู้ฟัง พวกเรา หมายถึงฉันที่เป็นบุรุษที่1กับเพื่อนๆที่รวมกันมาแล้วนะคะ กระผมขอนมัสการพระคุณเจ้านะขอรับ คำสรรพนามในข้อนี้นะคะ สุภาพนิดนึงนะคะ กระผมใช้แทนตัวผู้พูด พระคุณเจ้าใช้เรียกพระสงฆ์นะคะ เมื่อเราสนทนากับท่าน จึงเป็นสรรพนามบุรุษที่สองค่ะ คุณครูที่เคยสอนเราตอนอนุบาลท่านยังสบายดีไหมนะ คำสรรพนามแทนคุณครูก็คือท่านนะคะ ในที่นี้ท่านไม่ได้อยู่กับเราตรงนี้ เรากล่าวถึงท่านนะคะ ท่านจึงเป็นสรรพนามบุรุษที่3ค่ะ แมวของครูโอมันรบกวนการสอนออนไลน์ คำสรรพนามในข้อนี้แทนสัตว์นะคะ ซึ่งก็คือแมว เราก็เรียกว่ามันได้เลยนะคะ เป็นคำสรรพนามบุรุษที่3ค่ะ เพราะเรากล่าวถึงแมว เราจะไม่นับว่าเราสนทนากับแมวนะคะ นับเฉพาะที่เราสนทนากับคน ข้อสังเกตค่ะ บุรุษสรรพนามบางคำนะคะ เป็นได้ทั้งสรรพนามบุรุษที่2แล้วก็บุรุษที่3เลยนะคะ เช่นท่านกับเธอ จากประโยควันนี้ท่านจะทานอะไรดีคะ นี่อันนี้เราคุยกับท่านเลย ท่านจึงเป็นบุรุษที่2เป็นผู้ฟัง นะคะ มะนาวเห็นท่านเดินผ่านมาบ้างไหม อันนี้เราถามมะนาว ท่านจึงเป็นผู้ที่เรากล่าวถึงค่ะ 2. คำสรรพนามชี้เฉพาะ หรือนิยมสรรพนาม ใช้เรียกเพื่อบอกระยะใกล้ไกลค่ะ ได้แก่คำว่า นี่ นั่น โน่น นี้ นั้น โน้น และจะต้องทำหน้าที่เป็นประธานเท่านั้นนะคะ นี่ใช้แทนคำนามที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดที่สุดค่ะ นั่นใช้แทนคำนามที่อยู่ห่างออกไปจากตัวผู้พูด โน่นใช้แทนคำนามที่อยู่ไกลออกไปจากตัวผู้พูดเลยค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ นี่คือการบ้านวันนี้ คำสรรพนามชี้เฉพาะข้อนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงคำนามที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูด ทำหน้าที่เป็นประธานถูกต้องตามหลักเกณฑ์นะคะ นั่นคือสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน นั่นในที่นี้แทนสระว่ายน้ำที่อยู่ห่างออกไปจากตัวผู้พูด แล้วก็ตั้งอยู่ในตำแหน่งของประธานนะคะ โน่นคือตึกอีกฝั่งของแม่น้ำ โน่น เรียกแทนตึกที่อยู่ไกลออกไปเลยนะคะ โน่นจึงเป็นสรรพนามชี้เฉพาะแทนคำนามที่อยู่ไกลออกไปค่ะ ทำหน้าที่เป็นประธานถูกต้องตามหลักเกณฑ์ค่ะ 3. คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะหรืออนิยมสรรพนามค่ะ อะตัวนี้แปลว่าไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องการคำตอบค่ะ ใครๆก็ไม่รักผม ใครๆตัวนี้ไม่กำหนดแน่นอนว่าหมายถึงใคร แล้วก็ไม่ใช่คำถามด้วยนะคะ ไม่ต้องตอบค่ะ เป็นประโยคที่เหมือนเราพูดเฉยๆ พูดลอยๆนะคะ ที่ใดก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา ไม่ได้บอกแน่นอน ไม่ได้ถามนะคะว่าคือที่แห่งใด แล้วก็ไม่ต้องตอบด้วย เป็นแค่ประโยคบอกเล่าค่ะ ใครรู้เท่าทันทุกข์ก็จะสุขได้เร็ว ใครไม่กำหนดแน่นอนว่าหมายถึงใคร ไม่ใช่คำถามและก็ไม่ต้องตอบนะคะ จึงเป็นคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะค่ะ ไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องอะไรมา ฉันพร้อมอยู่เคียงข้างเธอ อะไรไม่กำหนดแน่นอนว่าหมายถึงอะไร และก็ไม่ต้องการคำตอบค่ะ 4. คำสรรพนามถาม หรือปริจฉาสรรพนาม ใช้แทนคำนามในประโยคคำถาม หรือแสดงความสงสัยนะคะ ได้แก่คำว่า อะไร สิ่งใด ใคร ที่ไหน คำเดียวกับสรรพนามไม่ชี้เฉพาะเลยนะคะ แต่จะต่างตรงที่ต้องการคำตอบ เพราะว่าเป็นคำถามนั่นเองค่ะ ใครยังไม่ส่งการบ้านบ้างคะ คำว่าใครในที่นี้เป็นคำถาม แทนคำนามที่หมายถึงคน และก็ต้องการคำตอบค่ะ เสาร์นี้แม่จะไปเที่ยวที่ใดคะ ที่ใด เป็นคำถามแทนคำนามที่เรียกสถานที่ค่ะ เธอมาพบครูต้องการสิ่งใดคะ สิ่งใด แทนคำนามที่เป็นสิ่งของ อะไรเอ่ย มีหูมีตาหางยาว อะไรในที่นี้หมายถึงชื่อสัตว์นั่นเองค่ะ ชนิดที่ 5 คำสรรพนามแยกฝ่าย หรือวิภาคสรรพนาม ใช้แทนคำนามที่แสดงการแบ่งพวก หรือรวมพวกก็ได้นะคะ ได้แก่คำว่า ต่าง บ้าง กัน นักเรียนพร้อมใจกันเข้าเรียนวิชาภาษาไทย คำว่ากัน แสดงให้เห็นว่ามีนักเรียนหลายๆคนมารวมกัน ลูกแมวต่างมาเดินเหยียบคอมครูโอ ต่าง แสดงว่ามีแมวหลายตัวนะคะ ต่างตัวก็ต่างรบกวนคุณครูเลยค่ะ แมวของครูบ้างก็กินบ้างก็นอน คำว่าบ้างทำให้เห็นว่ามีแมวหลายตัวในประโยค บางตัวก็กินข้าว บางตัวก็นอน แต่ไม่ได้ระบุนะคะว่ามีแมวกี่ตัว 6. คำสรรพนามเชื่อมประโยค หรือประพันธสรรพนาม ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า เพื่อเชื่อมประโยค ได้แก่คำว่า ผู้ ที่ ซึ่ง อัน แต่จะต้องมีคำนาม หรือคำสรรพนามอยู่ด้านหน้าก่อนเท่านั้นนะคะ เช่น มีคำว่านกอยู่ก่อน มีประโยคประกอบ แล้วก็ค่อยใช้คำว่าที่เป็นคำเชื่อมค่ะ ตัวอย่าง เสือคือแมวที่ชอบร้องโวยวาย คำว่าที่ในที่นี้ก็หมายถึงเสือที่เป็นคำนามนะคะ วีรกรรมของเสือผู้ทำลายการอัดคลิปของครูจะคงอยู่ตลอดไป ผู้คำนี้ก็แทนคำนามเสือ และตั้งอยู่ด้านหลังคำนามนะคะ ความขยันซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้นักเรียนดูคลิปมาถึงตรงนี้คำว่าซึ่ง แทนคำนามความขยัน และทำหน้าที่เชื่อมประโยคด้วยค่ะ ความตั้งใจอันแสนล้ำค่านี้ ครูจะตอบแทนให้เป็นคะแนนนะคะคำว่าอันในที่นี้ แทนคำนาม ความตั้งใจนะคะ ซึ่งเป็นอาการนามด้วย ด้านหน้าเชื่อมประโยคแล้วก็ตั้งอยู่หลังคำนามนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเรื่องคำสรรพนาม เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนสามารถย้อนดูคลิปจนกว่าจะเข้าใจนะคะ และทำแบบฝึกหัดที่คุณครูกำหนดให้ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ